สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมกับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน วันนี้ก็มาอัปเดตต้นถั่วฝักยาว อีกแล้วครับผม อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม ก็อยู่ที่สวนเหมือนเดิมครับผม ต้นถั่วฝักยาวก็ ตอนนี้ก็ เริ่มแตกใบ แตกยอดยาวมากเลยครับดูดิ สูงเลยหัวไปแล้วครับผม แต่ยัง ไม่มีลูกครับผม ยังไม่ออกฝักแต่เริ่มติดตาดอกแล้วครับ เดี๋ยวจะให้ดู เริ่มติดตาดอกแล้ว มองไม่ค่อยเห็นเลยครับ นี่นี่นี่ ก็เริ่มติดตาดอกแล้วครับผม คาดว่าอีกสักอาทิตย์หนึ่ง น่าจะเริ่ม มีลูก มีฝักอ่อนๆติดแล้วครับ คิดว่านะ <laughs> ก็เริ่มติดตาดอกเยอะแล้วครับผม ก็วันนี้บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยครับผม เมื่อคืนก็ฝนลงเม็ดนิดหน่อยครับ แต่ก็ ไม่แรงครับผม เป็นละอองเม็ดปรอยๆ ก็ทำให้ดินชุ่มชื้นหน่อยครับผม ไม่ทราบว่า บ้านเพื่อนๆ ฝนตกกันบ้างหรือเปล่าครับผมช่วงนี้ แถวบ้านก็ บ้านหนุ่มสุรินทร์นี่ก็ อากาศร้อนกลางวันครับ กลางคืนก็เย็นนิดหน่อย แล้วก็ช่วงนี้มีลมแรงด้วยครับผมช่วงกลางคืน เมื่อคืนก็ฝนตก นิดหนึ่ง คาดว่าวันนี้น่าจะตกอีกครับผม อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับ ช่วงนี้ก็เก้าโมงกว่าแล้วครับผม อากาศดีครับวันนี้มีลม ช่วงกลางวันก็มีลมแบบบางๆครับ ลมไม่แรง ก็เลยมาอัปเดตต้นถั่วหน่อยครับวันนี้ ดูสูงมากเลย จะขึ้นต้นมะม่วงแล้วครับผม ดูสิ ต้นงามอยู่ครับผม ก็อีก ไม่นานก็จะได้เห็นฝักถั่วแล้วครับผม ถั่วฝักยาว อีก เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีครับผม ถ้าเขาออกฝักเมื่อไหร่ ต้นงามมากเลยครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยครับผมกับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ช่วงนี้ก็ งานเยอะครับผมอยู่ที่สวนบ้างก็ไปทำงานข้างนอกบ้างครับผม ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ครับ ก็บางทีก็สองวันสามวันทำคลิปทีหนึ่งครับผม แต่ก็ติดตามเพื่อนๆตลอดครับผม แล้วก็ พยายามตอบคอมเมนต์ทุกท่านครับผม สวยงามครับ บรรยากาศในสวนครับ แตกยอดไวมาก มาดูต้นสะเดา ที่มีอยู่ต้นเดียวในสวนครับผม ติดดอกด้วยครับ แต่ปีนี้ออกดอก ครั้งแรกยังไม่เยอะครับผม ก็มีดอกหลายกิ่งอยู่ครับ สูงสูง เริ่มติดดอก ปีแรก ดอกกำลังตูมอยู่เลยครับ เก็บไปจิ้มน้ำพริกได้เนี่ยไปลวก ปลูกต้นเดียวพอแล้วครับผมสะเดา ก็มีสะเดา เป็นสะเดาพื้นบ้านครับผมสะเดายอดยอดออกแดงๆยอดสีแดง อาจจะขมกว่าสะเดา ยอดขาวครับผมสะเดาจะมีสองสายพันธุ์ครับผม สามโอ้มีหลายสายพันธุ์อยู่ครับมีพวกที่เขาทำสายพันธุ์มาใหม่มี พันธุ์ทวายด้วยครับ ที่ออกดอกทั้งปีอ่ะ ไม่ได้เอามาปลูกครับ อันนี้เป็นสะเดาพื้นบ้านครับผมยอดจะแดงขมมาก สะเดาพันธุ์นี้จะขมมาก ต้องลวกน้ำหลายรอบหน่อยครับ ชะอมก็เริ่ม แตกยอดครับผม รู้สึกใบเริ่มดีขึ้น เริ่มมีสีเขียว ก็วันนี้มาอัปเดตต้นถั่วครับผม อีกสักพักก็จะได้เห็น ฝักถั่วแล้วครับผม เริ่มแตกตาดอกแล้วครับ ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กันครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับ